สรุปดราม่าแบนลีน่าจังถูกวิจารณ์ไม่ให้เกียรติยุ่นภูษณุ พระเอกซีรีส์วายสอกคุกคามทางเพศ ใช้มือหยุมหัวนักแสดง กวาดกระแสทุกแพลตฟอร์มสำหรับลีน่าจัง หลังไปร่วมไลฟ์ขายสินค้าคู่กับยุ่นภูษณุ พระเอกหนุ่มจากซีรีส์วายก่อนจะถูกวิจารณ์ถึงพฤติกรรมคุกคาม และไม่ให้เกียรติศิลปิน ลีน่าจังและยุ่นภูษณุมีคิวไลฟ์ขายสินค้าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวร่วมกัน โดยจุดเริ่มต้นของดราม่าเกิดขึ้นเมื่อลีน่าจังได้แสดงออกถึงพฤติกรรมที่หลายคนมองว่าเป็นการคุกคามทางเพศ อาทิเช่น พยายามถลกเสื้อของพระเอกหนุ่ม และดมรักแร้อีกฝ่ายกลางไลฟ์สด นอกจากนี้ก็ยังมีบางช่วงที่ดาราตัวแม่ได้ใช้มือหยุมลงไปบนศีรษะของหนุ่มยุน สวมบทบาทว่าพระเอกกำลังนอกใจตนเองด้านความเห็นบนโลกออนไลน์ มองว่าลีน่าจังมีสิทธิ์อะไรไปจิกหัวของยุน อย่างแรกที่ควรมีคือการให้เกียรติเพื่อนร่วมงานหรือไม่ บางความเห็นรู้สึกว่าไม่โอเคกับการไลฟ์สดในครั้งนี้ เพราะหลายครั้งแล้วสีหน้าของยุนไม่โอเค ไม่มีการให้เกียรติกันเลย หลังจากกระแสแบนลีน่าจังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ต่อมาต้นสังกัดของยุ่นภูษณุก็ได้ร่อนจดหมายชี้แจง ทางบริษัทรับรู้ถึงข้อผิดพลาด และตระหนักถึงความไม่เหมาะสมของเนื้อหา รวมถึงสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับศิลปินในสังกัดอีก พร้อมเยียวยาพระเอกหนุ่มด้วยการให้พักผ่อน เพื่อรักษาสภาพจิตใจ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาและล่าสุด หก กันยายนลีน่าจังได้ออกมาชี้แจงเปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนนำไปสู่การแบนลีน่าจัง ระบุว่าทุกอย่างที่เห็นคือการแสดงที่ดมรักแร้ยุ่นภูษณุเพราะต้องการพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์ดีจริงหรือไม่ ไม่ได้คุกคามทางเพศ หลังเสร็จงานก็ได้กอดและอธิบายกับเจ้าตัวไปแล้วว่า ทั้งหมดคือการแสดง และอีกฝ่ายก็ตอบรับดี